ถ้ากำลังสงสัยว่า สอง เมืองใหญ่ในแคนาดา อย่างแวนคูเวอร์และโตรอนโตมีความต่างกันยังไง และจะไปเรียนเมืองไหนดีที่เหมาะกับเราที่สุดดูคลิปนี้ได้เลยแวนคูเวอร์เหมาะกับคนที่ชอบความสงบและธรรมชาติ เพราะมีภูเขาและทะเลล้อมรอบทำให้บรรยากาศผ่อนคลาย เหมาะแก่การไป relax สุดๆ โตรอนโตเหมาะสำหรับคนที่ชอบ feel เมืองใหญ่ ชอบความ active เนื่องจากเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของแคนาดา มีแหล่งช้อปปิ้ง ร้านอาหาร และแหล่งบันเทิงที่หลากหลายทำให้เมืองนี้เต็มไปด้วยความคึกคักตลอดทั้งวัน แวนคูเวอร์มีสภาพอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปี เหมาะกับคนที่ชอบอากาศไม่ร้อนหรือหนาวเกินไป และชอบกิจกรรมกลางแจ้ง โตรอนโต ฤดูหนาวจะหนาวเย็นและมีหิมะตกเป็นประจำ เป็นเมืองที่เหมาะสำหรับทำกิจกรรมฤดูหนาวอย่างสกีหรือสโนว์บอร์ด ส่วนฤดูร้อนอาจจะร้อนและชื้นกว่าที่แวนคูเวอร์ แวนคูเวอร์คุณภาพชีวิตดี มีความปลอดภัยสูง และเป็นเมืองที่ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ นอกจากนี้ยังติดอันดับ เจ็ด เมืองน่าอยู่มากที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบสี่ โตรอนโต อันดับ เก้า เมืองน่าอยู่มากที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบสาม มีความทันสมัยเต็มไปด้วยโอกาสมากมาย เนื่องจากเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการเงิน นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของหลาย ๆ บริษัทระดับโลกและสตาร์ทอัพ สรุปง่าย ๆ ก็คือแวนคูเวอร์ตอบโจทย์คนรักธรรมชาติ ชอบความสงบผ่อนคลาย โตรอนโตตอบโจทย์คนชอบ feel เมืองใหญ่ เต็มไปด้วยความคึกคัก ชอบ feel ไหนอย่ารอช้า ทัก U Plus มาสอบถามและวางแผนได้เลยนะ